สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับ หูเนี่ยนอกจากรูหูที่มันมีขี้หูแล้วเนี่ย มันมีบางคนที่มันจะมีรูเล็กๆอยู่ใกล้ๆกับรูขี้หูอันนั้นนะ มันคืออะไรครับมันเอาไว้ทำอะไรแล้วทำไมบางคนมีบางคนไม่มี
มันเป็นฟังก์ชันพิเศษของคนคนนั้น
อะไรวะ
คุณหมอ
มันเป็นรูพิเศษของส่วนตัว
มัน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 คือคล้ายๆลักยิ้มอะไรอย่างงี้ป่ะหรือมันยังไง
บอกว่าถ้า
ไม่หรอกมันเป็นการปิดของเนื้อเยื่อที่ไม่สมบูรณ์
ใช่
อ้าว
คืองี้คืองี้คืองี้
เดี๋ยวมันมันมันมีตรงไหนบ้างดีกว่าเดี๋ยวขอขอขออธิบายรูปพรรณสันฐานเผื่อใครไม่เคยเห็น
คือมันเหมือนแบบ
อืมมันก็จะเป็นอ่าคือนึกสภาพทุกคนนึกสภาพหูของตัวเองเนาะหูเราเนี่ยมันก็จะมีรูหูใช่ไหมครับอ่าทีนี้ด้านหน้าของรูหูเนี่ยมันจะมี
เหมือนติ่งเนื้อ
มันจะมีติ่งเนื้อที่ มันติ่งที่มันเป็นกระดูกอ่อนอ่ะอืมถ้าลองคำตัวของตัวเองเนาะหน้าหูหน้าหน้ารูเลยอ่ะ
อืมอืม
หน้าหน้ารูที่มาทางด้านหน้าด้านด้านไปทางจมูกอะนะ
อ่า ที่มี
ใกล้จอน
อืม
ที่มีเอาไว้ให้หู
เออ
ไม่ให้หูฟังมันหล่นใช่ไหม
ใช่ หรอ
เออใช่ใช่
ใช่เหรอ
อันนั้นเป็นฟังก์ชันมันเหรอ
ฟังก์ชันมันมีแค่นั้นอ่ะ
อ๋อนี่คือวิวัฒนาการของมนุษย์
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอเค โอเค ไว้ใส่ AirPods ได้ โอเค
เออโดยที่มันไปหล่นแค่นั้นแหละ
ครับครับ
เอานั่นแหละก็คือมันมีมันมีกระดูกอ่อนเนาะใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนั้นมันเป็นกระดูกอ่อน คือประเด็นก็คือบางคนเนี่ยอ่า มัน ถ้าลองลองคำตรงกระดูกอ่อนเนาะแล้วก็คำขึ้นไปนิดนึงตรงระหว่างที่เป็นกระดูกอ่อน อ่าจะไปจะไปโค้งอ่ะจะไปโค้งเป็นใบหูอ่ะ
อืม
มันจะอยู่มันจะอยู่แถวแถวนั้น
อ่า
มันจะอยู่แถวแถวนั้น ด้านหน้านี่ด้านหน้าออกมานิดหนึ่ง
อ่ะ
อืม
อืม
หรือถ้าอยากเห็นก็ search คำว่า ear pit
ใช่ใช่พิษที่แปลว่าที่แปลว่ารูอะครับพีไอ
ear pit หลุม
ที หลุมอะครับอืมซึ่งซึ่งบางคนก็จะมี
อืม
แต่บางคนก็จะไม่มี
บางคนก็ไม่
คนส่วนใหญ่จะไม่มี คนที่มี
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่มี
คือ คือคนที่เป็นคนที่มีความพิเศษของตัวเอง
ผิดปกติไหมครับ
มีความพิเศษครับ ไม่ใช่ผิดปกติ
อ้าวแสดงว่าดีด้วยดิ
มันก็ไม่ได้แปลว่าดีมันก็แค่
ไม่แปลว่าดี
จะเรียกว่า
พิเศษคืออะไรอ่ะ
พิเศษคือคือชาวบ้านเขาไม่มีกันนั่นแหละจบ
ครับ
ระบบพิเศษก็คือไม่ปกติ
ไม่เอาก็เอาอย่างนี้ก่อนมันเกิดมาจากอะไร
โอเค จริงๆเนี่ยถามว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยต้องไปย้อนกลับมาในช่วงที่อ่าใบหูกำลังฟอร์มเป็นรูปหู ซึ่งจะอยู่ในช่วงที่เราอยู่ในครรภ์เนาะอืมแล้วก็อยู่ในช่วงที่เป็นช่วงตัวอ่อนมากๆด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงหลังแล้วอ่ะคือน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสัก ไม่กี่สัปดาห์แรกประมาณนั้นนะถ้าเราจำไม่ผิดประมาณ
ช่วงยังเป็น เอ็มบริโอ ก่อนจะเป็นฟีตัสอะไรอย่างนี้ป่ะ
อืม ใช่ใช่เราพูดอย่างนั้นก็ได้แต่เราก็จำเราเองก็เราก็จำไม่ได้ยอมรับตามตรงว่าจำไม่ได้ว่าที่กี่วีคแต่ว่าไม่น่าจะ
อืมอืม
กี่วีคมากประมาณอย่างนั้น เอ่อคือมันจะมีมันจะมีคล้ายๆตุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะฟอร์มม้วนกันไปม้วนกันมาเป็นรูปใบหู ตุ่มเนี้ยจะมีด้วยกันหกตุ่ม
อืม
อ่าทีนี้จริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันม้วนกันยังไงแล้วมันม้วนกลับมาแล้วเป็นรูปหูได้อะไรเงี้ยเขาก็มีคนพยายามคิดว่า ตุ่มที่หนึ่งจะต้องม้วนลงมาข้างล่างตุ่มสองจะต้องม้วนไปทางซ้ายขวาตุ่มสี่ตุ่มห้าต้องม้วนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับแต่จริงๆโดยความเป็นจริงแล้วคือไม่มีใครรู้นะเพราะว่า เพราะว่ายังเป็นทฤษฎีอยู่เฉยๆเพราะว่าเข้าใจว่ามันคงดูเอามาดูยากเพราะมันเล็กอ่ะอืมแล้วก็
อืม
นึกสภาพมันจะก็ทำ marker ไม่ได้ว่าอันนี้ตรงนี้แล้วจะเอาเอา เอาเอาตัวอ่อนกลับไปให้หมุนต่อเอง <laughs> อย่างเงี้ยมันคงยากอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยมีคน
อืม
จริง
โพสต์หลายอย่างว่ามันจะหมุนยังไงแต่คนที่มีปัญหาเนี่ยเขาเชื่อว่าไอ้ตุ่มเนี่ยมันหมุนผิดทางหรือหมุนแล้วมันหมุนแล้วมันเป็นรูหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับหมุนแล้วมีร่องอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นมีช่องว่างอะไรประมาณก็เลยทำให้
อืม
มันมีรูเล็กๆเกิดขึ้นครับที่หน้าหู
การมีรูที่หูอย่างนี้เนี่ยมันมัน
อืม
มันส่งผลอะไรต่อ ชีวิตประจำวันเราไหม
ฮะจริงๆก็คือรูที่หูเนี่ยครับจะจะเป็นเฉพาะด้านนอกอืมแล้วก็จะเป็นรูตันอืมรูไม่มีทางออกไม่ได้ไปเชื่อมกับอะไรตรงไหน แล้วก็อยู่ตรงใบหู
เหมือนสะดือเหรอ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้อยู่นะ แต่มันตื้นกว่าในนะเราว่ามันตื้นกว่าสะดืออีกเพราะสะดือเนี่ยยังอย่าลืมว่ามันแค่ มันมันสะดือเนี่ยมันเข้าไปในช่องท้องได้ใช่ไหมถ้าอีกเป็นอีกด้านแต่อันเนี้ยมันคือมันมันอยู่แค่ใบหูจริงๆมันมันไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในกะโหลกไม่ได้อะไรอยู่อย่างนั้นเลยถ้าไม่ได้เข้าไปในในฐานฐานกะโหลกหรืออะไรประมาณนั้นเลย
อืม
ซึ่ง
อ่าแต่
มันอยู่แค่
ตูดตูด
ว่า
ตรงใบ
หลุม ตูดหลุมไม่ได้มีสายไม่ได้มีอะไรเข้าไปข้างในเลย
ไม่มีเลยเป็นตันๆธรรมดาเลยรูเฉยๆจริงๆอืมประมาณนั้น
เอ้า เหมือนเป็นรอยพับของผิวหนังเลยมากกว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้จะพูดอย่างนั้นก็ได้เป็น
แต่ว่าเราเรามี
ประเด็นคือประเด็นคือรูมันจะเล็กมากเลยนะถ้าใครเคยเห็นนะรูมันจะเป็นรูจริงๆก็คือ
เหมือนรูเจาะหูเหมือนรูเจาะ
มันเป็นรูสิวอ่ะ
เออเหมือนรูเจาะหูอ่ะเออเหมือนเป็นหลุมสิวหรืออะไรประมาณอย่างนั้น
รู้เจาะหูที่ตันแล้วอ่ะ คือเห็นว่าเป็นรอยบุ๋มเข้าไปแต่ว่ามันไม่ได้ทะลุ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเรามีเรามีรุ่นน้องที่แบบตรงไอ้รูเนี่ยมันติดเชื้อจนต้องแบบไปผ่าตัดเลยอ่ะ
แล้วมันแดงมากใช่ไหมคือประเด็นคือ
เหมย
มันแบบหนองมา
ว่า ใช่ใช่ประเด็นคือว่าไอ้ปากทางอะเล็กไงแต่ข้างใน <laughs> ข้างในอาจจะเป็นก้อน ก้อนขนาดอย่างที่มีเคนโชว์ให้ดูเนี่ยก้อนมันมักจะขนาดประมาณสักเหรียญบาทประมาณอย่างนั้น
อ้าว อันนี้คือก้อนของหมีเคน
ฮะ
อันนี้รูปเด็กรูปมีเคนเหรอ
ไม่ใช่ โชว์รูปเด็ก
นึกเพราะ
โชว์รูปเด็กให้ดู
คือหมีเคนอ่ะชอบเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอะไรบางอย่างแล้วก็โชว์ให้ดู
อืม
โทรในเทเลแกรมหน่อยได้ปะ
นั่นแหละก็คือว่ารูเนี้
อ่ะสรุปว่า
อย่างที่วันก่อนที่แบบว่าถ่ายถ่ายฝีในตูดไหมอ่ะ
ยแหละครับ
ครับ
มันเป็นอดีตไปแล้ว
<laughs>
แล้วก็ไม่เคยถ่ายโว้ย
แค่ดูเฉยๆ แล้วก็เอาพี่พราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว ไม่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 มันไม่เคยเดี๋ยวไม่เคยเป็นตรงนั้นอยู่แล้วนี่มันเป็นตำนานที่โดนบิดเบือน
อ๋อโอเค
เลวมาก
เออแต่มีอันหนึ่งที่มันน่าสนใจนะตรงที่บอกว่า
แย่มากแย่มาก
ไอ้เรื่องเนื้อเยื่อของ เอ็ม บริโอ เนี่ย มันมีมันมีข่าวของเมื่อตอนประมาณต้นเดือนมิถุนาเนี่ยแหละที่พูดเรื่องของ วิวัฒนาการของกระดูกในหู กับเหงือก
อ๋อใช่ใช่
อืม อืม
คืองี้คืองี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็คือว่าอันนี้คือเป็นตุ่มที่เกิดไอ้หกตุ่มหกอันที่มันหมุนผิดใช่ไหมอันนี้จะอยู่ที่เฉพาะใบหูนะ ทีเนี้ยมันก็อาจจะมีลักษณะ คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เกิดกับไอ้ตุ่มหกอันเนี้ยเป็นเกิดที่อื่น ซึ่งมันก็อาจจะเป็น เป็นรูแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้แล้วประมาณอย่างนั้น
มันจะเป็นตรงไหนบ้างอ่ะ
คือคือ
มีหลายตรงมากเลยตรงตรงตรงที่คนส่วนใหญ่จะเป็นนะก็คือที่คออืม
ฮะ
ที่คอแต่ว่ามันจะเป็น
ใช่ที่คอ
มันจะเป็นมันจะไม่เป็นรูส่วนใหญ่มันจะมันจะปากทางปิดแต่ข้างในเป็นเป็นโพรงอยู่
เป็น pouch อีกที
มากกว่า
What?
อ่า
ถุงอืม
ใช่เป็นถุงอยู่ซึ่งบางคนอาจจะมาด้วยเอ๊ะอยู่ดีๆคำได้ก้อนหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะอยู่อย่างนั้นได้เหมือนกัน แล้วมัน
What?
มันมีแบบประหลาดด้วยนะมันมีแบบบางคนเนี่ยไอ้รูเนี่ยมันไปเปิดข้างในก็มีเหมือนกันคือไม่ได้เปิดข้างนอกแต่ว่าเปิดข้างใน บางคนเปิดในรูหูก็มีเหมือนกันนึกสภาพรูหูแล้วมีรูอะไรอยู่ในรูหูอะไรประมาณอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อก็คือก็คือส่องส่องจะแค่ขี้หูเข้าไปแล้วแบบอ้าวทำไมมีรูอยู่ฝั่งนี้เงี้ย
ใช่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 แบบนั้นเลยเออ
เฮ้ย <laughs> รูในรูครับ
โคตรพีค
บางคนมีรูอยู่ในคออืมในคอ
ใน
ในคออ้าปากแล้วอยู่ที่คอ
อ๋อคือส่องคือส่องกล้องลงคอเข้าไปแล้วอ้าวมีรู
เอ๊ะทำไมมีรูแปลกๆอืมมีทางแยกแปลกๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะอืมแต่เจอได้น้อย
มีทางแยก มีทางแยกอีกอะไรเงี้ย
แล้วมันรูใหญ่
นะถ้าเทียบกับไอ้รูเนี่ย
รู รูใหญ่ไหมครับหรือรูเท่าเข็มเหมือนกันหรือว่ารูแบบแล้วแต่
รูรูเท่าส่วนใหญ่จะรูเท่าเข็มเหมือนกันอืมรูไม่ใหญ่อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่มันจะแบบอ่ะมีทำไมมีช่องมาเชื่อมอยู่ตรงนี้ล่ะอะไรประมาณอย่างเงี้ย <laughs> เออ
อืม
นึกถึงไอเนี่ยนึกถึงเวลาเวลาขึ้นขึ้นโมโมฉีดพลาสติกอะ
แปลกดีเนาะ อืม
แล้วชิ้นที่มันฉีดไม่ดีแล้วมันจะเหลือแบบ เหลือตุ่มเหลือหลุมที่ฉีดนึกออกปะ
เออเออใช่ใช่อย่างนั้นแหละ <laughs> จริงๆมันคืออย่างนั้นปะวะ
แต่เดี๋ยวดิ คือจริงๆแล้วเซลล์เวลาขยายตัวมันแบบมันมีแบบจุดจุดเป่าอะไรอย่างเงี้ยจุดพับแล้วแบบปื๊ดขยายออก
อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่
แล้วอันนี้ปิดกลับไม่ดี
เอออันนี้ทำไม่ทำโมไม่ดี <laughs> หล่อมาไม่ดี
<laughs> อ่ะ อันนี้ไปลอง search ดูก็คือเขาบอกว่ายังยังอย่างที่หมอเวนบอกคือไม่รู้สาเหตุว่ามันมาจากไหนแต่ก็เชื่อว่าเป็น genetic มีผลพอสมควร
อืม เออเออใช่ใช่ใช่แต่เท่าที่ถามถามมาเนาะเท่าที่เคยเจอมาก็คือแบบว่า
ใช่ไหม
ถ้าผู้หญิงเป็นอ่ะแม่เขาจะเป็นด้วยทุกทีเลยอืมประมาณ
เออ ใช่เหมือนกับที่ดูคือเชื่อว่าเป็น genetic คือ
อืม
ก็คือน่าจะลงมากันอะ ว่าถ้ามีคนในบ้านเป็นก็น่าจะมีโอกาสเป็นพอสมควร
ใช่บางคนก็เป็นสองข้างเลยอืมเป็นสองข้างก็จะน่าเบื่อนิดนึงคือคืองี้คือถามว่าเป็นถามว่ามีรูแล้วแล้วไงก็แล้วรูเล็กๆเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะก็เป็นรูเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่บางคนมันเหงื่อเยอะไงเหงื่อ
อืม
ติดเชื้อ
เยอะมันก็มีขี้ไคลเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยมันก็
ติด
แล้วมันก็เลยทำให้พอเวลามัน มันน่ะมันหมักหมมมากๆมันก็เน่าอยู่ข้างในอะไรเงี้ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องติดเชื้อมากกว่า
ติดเชื้ออักเสบ
ก็ อะไรที่เป็นรูแคบๆอะเนาะอืมจะแบบไปแคะก็ไม่ได้
อ่า
เพราะมันรูหัวปากรูมันเล็กไงเนาะปากรูมันออกไม่ได้อ่ะอืม
ใช่ แล้ว
เออเลยเลยสงสัยครับว่าอย่างสะดือเนี่ยมีติดเชื้ออะไรแบบนี้ไหมอะ
มี
คือรูมันรูมันใหญ่
สะดือมีนะ มีเหมือนกัน
เป็นรูตันเหมือนกันอ๋อแต่รูรูมันใหญ่กว่า
คือ
แต่ไม่ค่อยมีใครติดเชื้อ
ไม่แต่มันคือมัน มันจะเป็นแบบแบบพิเศษอะคือแบบมันจะต้องประมาณไหนวะ
อืม
เอ่อ ว่าเออเด็กแรกเกิดอะถ้าติดเชื้อที่สะดืออะ <laughs> คือแบบเพิ่งเพิ่งตัดสายสะดือมาเหมือนมาอะ สะดืออักเสบอืม
อ๋อไม่มีใครแบบทาแป้งบ่อยจนแป้งเข้าไปอุดอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
มันมันไม่ได้มีรูอันนั้นขนาดนี้ไง
รูมันใหญ่ไหมลุงแอนสะดือนี่มันใหญ่เหมือนกันเนาะแป้งมันหล่นออกมาข้างนอกป่ะ เม็ด
เผื่อในรูมันมี detail อะไรอย่างงี้ไงที่แบบ
เออแปลกเหมือนกันเนาะจริงๆเราเข้าใจลุงแอนกำลังจะบอกว่าทำไมสะดือมันปิดดีกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะประมาณนั้นป่ะ
แค่แล้วมันก็จะกระเดียบ เอออะไรประมาณนั้นครับ
ทำไมปิดแน่นกว่าอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
ก็น่าสนใจเนอะไม่ค่อยไม่รูสะดือมักจะปิดแบบสนิทเนอะมันไม่ค่อยมีเหลือเท่าไหร่อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่ามันคงน้อย
แต่มันก็ แต่เหมือนเราก็มีคุยไปไงว่ามันก็มีคนสะดือจุ่นแทนใช่ไหม
อืม ก็จริงแต่มัน
คือรูปลักษณ์การปิด
แต่มันไม่ได้เป็นรูนี่เนาะ
การปิดอะไรมันมันไม่เหมือนกัน
คือถ้าสะดือจุ่นคือถ้าสะดือจุ่นคือไอไอไอส่วนที่มันปิดข้างในอ่ะมันไม่ค่อยดีไส้มันก็เลยออกมา
เออ ก็อาจจะเหมือนกันอ่ะมันอาจตรงนั้นอาจจะหนาหน่อยปะ
แต่มันไม่เป็นรูอ่ะ
เพราะมันเป็นส่วน transfer หลายอย่างถ้าเป็นรูแบบทะลุเข้าท้องไปแวบไส้ทะลักออกมาก็คงไม่
อืม
จริงๆก็น่าสนใจอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ถ้าใครสนใจก็รบกวนไปทำ
work อะ
research มาแล้วก็มาบอกมันบ้างนะครับ
อะไรวะ โคตรจะผลักภาระเลย
ไม่แต่ว่าแต่ว่า แต่อาจจะเป็นไปได้ไงว่าแบบ natural selection มันอาจจะคัดมาแล้วไงใช่ไหมคนที่ตรงนั้นอ่อนมันอาจจะแบบติดเชื้อง่ายแล้วตายไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอออาจจะ เออจริงเป็น
โอ
ก็ไม่รู้
ไปได้อืมอืม
อื้ม
ใช่ไหมเพราะว่าตรงนั้นมันใกล้ลำไส้แล้วก็แบบนึกออกว่าถ้ามันเข้าไปหมักอยู่ในนั้นมันก็อาจจะติดเชื้อหนักอ่ะ
อืมเวลาเป็นทีก็คงแย่ อืม
เซน
เออ
อืม
ซิทีฟอยู่เนาะ
อืม
ใช่
จริงเห็นด้วยอืม
อ่ะ ทีนี้ประเด็นมันคือไอ้รูเนี้ยมันมันดูมันดูก็เหมือนแค่แบบเป็นลักษณะอย่างหนึ่งใช่ป่ะ แต่คนพบว่าก็มีหลายคนผ่าตัดเพื่อแก้ด้วยเว้ย เพราะว่าเขาติดเชื้อใช่ไหม
อืม
ก็
อืม
อืม
ที่ที่ที่
อืม
เออ
แต้มบอกตะกี้ป้าที่บอกว่ามี
อืม
มีเพื่อน
ใช่มีรุ่นน้อง
อืม
ต้องไปแบบ
อืม
คือแบบ ไปผ่าแล้วก็ เอาหนองออกแล้วก็คือกว่ากระบวนการทั้งหมดอ่ะก็คือใช้เวลาประมาณสองสามเดือนเลยอ่ะ
อืม
คือเวลามัน
ต้องแบบไปไปไปล้างหู
มีคนแชร์
คือปัญปัญปัญหาไว้เราว่าปัญหามันคือว่า
โอ้
เวลาที่มันอักเสบไปแล้วมันก็จะเละเละไงพอเละเละก็
อืม
เอาออกไม่หมดอืมเพราะว่าไม่รู้
เบย
อืม
ตรงไหนจะเอาออกตรงไหนจะตรงไหนคือเนื้อดีตรงไหนจะเป็นเนื้อเละๆอะไรเงี้ยไง มันก็เลยเอาออกไม่หมดในครอบแรกอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นคือถ้าเอาออกให้หมดมันก็คงหายนั่นแหละมันก็คงไม่มีอะไรอย่างนี้แต่แต่ตอนที่มันเละอยู่เนาะมันงมมันงมเหมือนงมเข็มอยู่อ่ะอืม
อืม
ประมาณแบบนั้น
อืมก็คือจังหวะมันมันเท่าที่ดูรูปเวลามันบวมเป่งขึ้นมามันก็แบบปูดขึ้นมาเป็นเหรียญบาทเลยอะ
อืม
อืม
ถ้าปูดขึ้นมาก็ไอ้นี่ยิ่งก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะว่ารูมันตันใช่ไอ้รูทางทางออกมันปิดใช่ไหมมันก็ยิ่งติดเชื้อลงไปข้างในใหญ่ขึ้น
จริงๆก็เหมือนจะเป็นดีเบตอยู่อืมเป็นเป็นดีเบตอยู่ประมาณหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วระหว่างที่เป็นหนองอ่ะก็กรีดเอาหนองออกก่อนไหมแล้วค่อยมาตัดทีหลังหรือจะตัดไปเลยหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเข้าใจว่าก็ยังเป็นดีเบตอยู่ว่า
คือ คือถ้า search อืม
ว่าแบบไหนดีคือถ้าคิดว่าฝีมือดีมากก็คงจะทำเสร็จภายในครั้งเดียวได้เลยอะไรเงี้ยแต่ก็มีโอกาสสูงที่จะฝีมือไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฝีมือไม่ดีไม่ไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่ามันยากอืมประมาณนั้น
ปกติถ้ามันติดเชื้อหรือว่า คือคือคือถ้ามันติดเชื้อหรือแบบเป็นฝีอยู่ข้างในเงี้ยเวลาที่แบบว่าจะเลาะจะเลาะไอ้รูมันลงไปเงี้ยมันมันมันยุ่ยป่ะ
อืมก็คงใช่ใช่ปกติมันจะเละๆอะมันจะแบบมองอะไรไม่ออกว่าอันนี้หนองหรืออันนี้เนื้อหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะ
เหมือนเป็นซีสแบบอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ใช่จริงๆถ้าถ้าจริงๆอันนี้ก็ จะเรียกว่าซีสได้ไหม เพราะมันมีรูข้างนอกแหละมันก็เลยไม่ค่อยเรียกว่าซีสแหละเพราะมันมี มีทางเปิดคืออะไรที่เรียกว่าซีสต้องแบบเป็นกลมๆจริงๆอะไรเงี้ยคือไม่มีทางออกแต่อันเนี้ยมันมี
อืม ปิด
มันมีทางออกเนาะเราก็เลยไม่เรียกว่าซีสอะไรประมาณนั้น
อืมโอเค
ชอบชอบ ชอบชื่อทางการมากเลยอะคือถ้า search ง่ายๆก็เรียกว่า ear pit ใช่ไหมแต่ชื่อ
อืม
อืม
ทางการจะเรียกอะไรนะครับ pre-auricular sinus โอ้โหชื่อโคตร
pre-auricular sinus อืม
เออ
อืม
อืม
pre ก็คือก่อน
pre ก็ก่อน
auricular คือหู
ใช่
อืม
sinus ก็คือรู
ไซนัสคือรู
ก็
ใช่
ก็แปลว่ารูหน้าหู
ก็รูหน้าหู
ก็คือ
ดูหน้าหู
เอีย รูหน้าหู <laughs> ถูกต้อง
ชื่อย่อแบบ
เออชื่อจริงๆเราไม่ได้แปลอะไรเลย
นี่มาก <laughs> พอเป็นละตินแล้วทุกอย่างจะดู professional ขึ้นแต่จริงๆก็แปลว่ารูหน้าหู
อ๋อเป็นรูหน้าหู <laughs> มันไม่เท่ไง
เออแต่ดูดูหลายๆรูปเนาะที่บวมขึ้นมามีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ก็ดูจะทรมานเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันบวมขึ้นมาแล้วหนองหนองมันเละเลยอะ
อืม
อ๋อจริงๆอะไรที่อยู่
แต่ดูเคนมีความสุข
ที่เขาต้องผ่าต้อง
ที่หน้ามันคงไม่มันคงไม่มันคงรำคาญอะอะไรที่อยู่ที่หน้าเนาะมัน
อืม มันคือมันคือเหมือนแบบสิวอักเสบเวอร์ชั่นแบบ เบิ่มเบิ่มอะ
อืม
มันอยู่ตรงหู
อืม
จริงนี่ก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่คนที่เป็นก็คงจะรำคาญมากอะไรเงี้ยอืม
อย่างนี้ก็แสดง อ่า มันก็คือถ้าถ้าใครที่มีก็ต้องหมั่นดูแลความทำความสะอาดมากกว่าปกติเนาะ ใช่ไหม
มันทำความสะอาดมันทำยากเหมือนกันนะมันรูเล็กๆ <laughs> ทำไงวะ
ก็นั่นน่ะดิ เออคว้านก็ไม่ได้ถ้าสมมติเอาอะไรคว้านแล้วดีเดี๋ยวยิ่งติดเชื้อไปกันใหญ่
คือคือ
ให้เอาให้เอาให้เอาคลิปแบบว่าแทงเข้าไปแล้วจะมีซิมออกมาปึ๊ด
<laughs> เฮ้ยได้ได้ได้ ที่แท้มันคือรูจิ้ม
เอว
เฮ้ย
ซิม
ค่ะเราเราที่แบบเขาต้องแบบผ่าตัดเอาออกนี่คืออะไรอ่ะ
คือคนที่เขาไม่อยากจะให้หูมันเป็นติดเชื้อไงเขาก็ป้องกันไว้ก่อนด้วยการผ่าตัดเอาออกคือแน่นอนว่ารูแบบเนี้ยรูพวกเนี้ยมันคงไม่หายไปเองเนาะคือมันเป็นสิ่งที่เรามีของเราอะไรประมาณอย่างนั้นถ้าถ้าใคร
ปิดรูไปเลย
อืมมันมีมันมีมันมีตั้งแต่ตอนตอนเกิดแล้วไงตอนที่คือคือมัน
มีอะเนาะ เออ เออ
อืม
มันพับมันพับผิดน่ะ
อืม
อืม
ก็เลยมีรู
ใช่เพราะฉะนั้นบางคน
อืม
อืม
เขาไม่อยากจะรอจนมันอ่าติดเชื้อแล้วค่อยผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะโอเครีบเอาออกก่อนหรืออะไรเงี้ยเพื่อเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มันติดเชื้อตอนหลังอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้น
การรีบเอาออกก่อนนี่คือมันทำยังไงเย็บปิด
ก็ผ่าเหมือนปกติเลยเพียงแต่ว่าต้องมาผ่าตอนที่มันไม่ได้มีหนองมันก็จะผ่าง่ายกว่าหน่อย
เนี่ยเหรอให้ อ๋ออืม
มัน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 อุดรูยังไงอะเอาเนื้อเยื่อแปะทับลงไปหรอหรือว่าอะไรยังไง
ก็
หรือคว้าน
เลาะให้หมดเออเลาะให้หมดตัดให้หมดอืม
เอ้า
ตัด
มันเป็นรูแล้วมันตัดตัดยังไงอ่ะอันนี้สงสัย
ตัดให้หมด ก็ ก็วิธีผ่าตัดก็คือจะ จะจะทำปากรูก่อน ก็คือว่าตัดให้มันเป็นขอบถุงปากรูเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เอาถุงออกมาให้เป็นรูปถุงเลยอะ เออถ้าเกิดว่าใคร
อ่า
search ในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็คงจะมีรูปให้ดู คือมันก็จะออกมาเป็น ปากรูแล้วก็เป็นถุงตามเข้าไปสวยๆเลยเอออย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วทีนี้ไอ้รอบๆมันก็จะเป็นกล้ามนงกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแค่เย็บติดกันธรรมดาตอนนี้รูก็ไม่มีแหละ ตัด
อืม
ตัดปากรูด้วยแล้วก็เลาะไปหมด
ถ้านึกไม่ออกก็นึกภาพสะดือ นึกนึกภาพว่าแบบเลาะรอบรอบสะดือลงไปแล้วก็ค่อยเย็บปิดเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่คือตัดให้ครบถ้วนให้หมดให้เหลือเฉพาะกล้ามเนื้อข้างๆแล้วก็เอากล้ามเนื้อข้างๆมาชนกัน แค่นั้น
อืม
อ๋อ คือกรีดแล้วก็เย็บให้มันติดกันหรือว่ารักษาตัวเองเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าข้อลำบากอีกอันหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยเนื่องจากมันฟอร์มไปพร้อมๆกับใบหูเนาะบางคนมันจะแบบ มันจะมันจะมีซอกซอนไปตามกระดูกอ่อนอะ
อืม
หมายถึงว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เนื้ออย่างเดียวมันอาจจะ
อ๋อ
มันอาจจะมีส่วนของกระดูกอ่อนที่มันผ่านตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ
อันนี้น่าจะแบบอย่างยาก
ยากนิดนึง
อืมซึ่งเท่าที่ดู
แล้วก็
ไงต่อฮะต่อฮะ
เออบ่าวจะบอกว่ามันก็เป็น เพราะว่ามันเป็นที่ใบหน้าด้วยเนาะทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะให้แผลสวยหรืออะไรประมาณนี้ด้วยอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือคงคงไม่อยากจะทำให้แผลใหญ่หรือว่าแผลดูไม่สมมาตรกับอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ ก็คือถ้ารูไม่ใหญ่มากแล้วก็อาจจะไม่ไม่เป็นไรบางคนก็อาจจะปล่อยไป
แต่แต่แผลมันมักแผลมันมักจะใหญ่นะพอนึกสภาพก้นถุงมันใหญ่กว่าปากรูอ่ะอืมบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ่ะก็แค่ตัดรูแล้วก็เย็บชนกันไม่ได้เหรอคือคือมันก็ได้นะแต่คุณก็ทิ้งไอ้ก้อนข้างในไว้อยู่ดียังไงเขาเข้าใจไหมหมายถึงว่ามันก็
เออ
มันก็มีโอกาสที่วันดีคืนดี อ่าสมมุติว่าเออมันจะอักเสบอยู่ข้างในมึงทิ้งไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันจะอักเสบ อืม
อืม
จริงๆก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะว่า ว่าถ้าเกิดเราตัดเฉพาะข้างบนทิ้งกับ กับตัดให้หมดเนี่ยอืมอันไหนจะเป็นยังไงบ้าง
คือมันอยู่มันอยู่ที่นี่ด้วยเปล่ามันอยู่ที่ไอ ส่วนที่มันบุกรูอ่ะข้างในมันคืออะไร
ส่วนใหญ่ที่บูรูข้างในก็เป็นผิวอะแหละอืม
เออคือทีนี้คือคือถ้าสมมติมันเป็น ถ้ามันเป็นผิวหนังปกติเงี้ยคือไม่ว่ายังไงก็ตามมันก็จะต้องมีแบคทีเรียหรือมันจะมีอะไรต่างๆเพราะว่าคือถ้ามันเป็นผิวหนังปกติใช่ไหมลงไปมันก็ต้องมีแบบพวกต่อมขนต่อมไขมันบลาบลาบลา
อืม ก็ใช่อาจจะมีอะไรมาสะสมอยู่ดีอืม
ถูกป่ะ หนึ่งอ่ะอย่างที่สองคือถ้าสมมติว่าไอ้ไอ้ที่ที่ไอ้ที่บุผิวมันแบบเป็นเยื่อเมือกแล้วมันผลิตเมือกขึ้นมาเนี่ยถ้าถ้าอยู่ดีๆแบบว่าตัดปากรูแล้วก็ปิดปากรูเฉยๆข้างในทีเนี้ยคือคือแบบแม่งบวม
อืม
แต่มันมีมันมีวิธี
จริง
อืม
เทคนิคอื่นได้นี่เช่นแบบเอ่อ
ครับ
อย่างอย่างอย่างที่ทำ
จี้ ได้ไหม
ทำเออใช่อย่างบางบางบางคนที่ทำเรื่องถุงเรื่องซีสอะไรเนาะบางคนเขาก็แบบฉีดอะไรลงไปหรือว่า ทำให้มันฝ่อด้วยวิธีอื่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น
อืม
แต่เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีเทคนิคที่อื่นที่เป็นมาตรฐานมากกว่าผ่าให้หมดทั้งอัน
อืมเอา
อืมแต่รูมันเล็กอะนะ
เอาซิลิโคนอุด
ที่คน
เอาซิลิโคนอุดกาวตาช้างหยอดอะไรอย่างงี้
เออก็อาจจะได้
อืม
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 เอาตาช้ำก็เบิร์นนิดๆนะ
ใช่ไหมหมายถึงว่า ใช่หรือหมายถึงว่าถ้ามันมีแบบนึกออกปะ medical grade sealant อะไรประมาณเนี้ยอนาคตไม่รู้ว่าป้ายแม่งเลยอุดรู
ก็อาจจะมีเทคนิคใหม่ๆมากขึ้น
อืม
เนื้อเยื่อเทียมอะไรอย่างงี้แปะทับ
ทำไมอุดเหมือนแบบ โป๊โป๊ผนังเลยวะ
เออมันรูเล็กๆอ่ะโป๊โป๊ปิดเอาแดบปิดเอาใช้ได้
เออเนาะมันก็อาจจะดีกว่าเพราะจริงๆ คนเราว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือพอเวลาพูดถึงผ่าตัดเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแผลใหญ่จังแผลที่หน้าด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่อยากมีแผลอืมแต่จริงๆแผลมันก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เข้าใจบางคนมันก็เป็นคนที่ผิวมันเป็นคีลอยด์ง่ายหรืออะไรเงี้ยมันเขาก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอืม
เออ อืม อ๋อ
อืม
ซึ่งในขณะเดียวกันเราผมผมนั่งดูถ่ายๆรูปอ่ะก็มีคนเป็นกลับกันคือไม่ได้เป็นหลุมแต่เป็นไตแข็งๆขึ้นมาเป็นซิสขึ้นมาก็มีใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ เป็นเป็นเป็นกระดูกอ่อนหรือเป็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้
เหมือน
<laughs> ก็คือ
เออ
ก็คือมันหมุนผิดท่าอะไรสักอย่างอะไรประมาณอย่างนั้นฮะอืม
กลายเป็นแบบกอนงอขึ้นมา เออ
แล้วสังเกตนะเราว่าหูเราเนี้ยมันมีความไม่เหมือนกันนะบางคน
เหมือนแบบ เนี่ย
บางคนหูมันสแลนไม่เท่ากันด้วยอ่ะ
เนี่ยเหมือนเป็นถุง
เคยดูหูชาวบ้านมา
แลนยังไงนะ
คือหูบางคนเนี่ยมันองศามันจะ มันจะตรง
เปิด หูกลาง
กลางไม่เท่ากัน
ๆแต่บางคนห
หูหูตก
ู หูมันเอียงอ่ะ หูมันเอียง คือ แนวตั้งเนี่ยมันเอียงไปมุมบิดเออ
เออเออมุมบิดมุมบิดใช่ไหม
เราว่ามันก็เราว่ามันก็คงมีอะไรที่เป็น
เออมันแบะออก
เออ เป็นประเด็นอยู่แถวๆนั้นมันคงหมุนมันคงหมุนสักอย่างอ่ะเออประมาณอย่างนั้นแหละ
กรรมพันธุ์นั่นแหละ เป็นเอลฟ์เป็นเอลฟ์
เป็นเอว
ใช่ใช่
เออแต่คนที่แบบเหมือนเหมือนหมุนผิดก็เป็นเป็นถุงเนื้อออกมาอย่างนี้ก็ก็มีเหมือนกัน
อืม
เรียกอะไรนะหู
แปลกดี
แต่การที่มัน
กระหล่ำ
เออแต่การที่มันออกมามันมันดูผ่าผ่าง่ายกว่าเนาะก็คือตัดส่วนนั้นออกอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นหลุมเข้าไปแล้วมันต้องต้องก็ต้องดูทำเรื่องอยู่เหมือนกัน
อืม ต้องควานต้องควานลงไปอืม
เออ โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็น ลักษณะอย่างหนึ่ง เนาะ
ลักษณะพิเศษของส่วนตัว
คือ เออลักษณะพิเศษก็คือมันไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นความผิดปกติอะไรแต่ถ้า
อืม แต่บางคนเขาเรียกว่าเป็นโรคอ่ะ
ถ้ามีก็อาจจะต้องระวังนิดนึง อ๋อเพราะมันติดเชื้อได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้อง จะเออจะพูดดูแลความความสะอาดจะแบบทำความสะอาดไงวะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไม่ได้หรอกเรา
แต่เอาเป็น
ก็ทำความ
ว่า
ว่าก็ต้อง
ทำความทำไม่ได้ไงรูมันเล็ก
เออ เออรูมันเล็กอ่ะอืม
เออ ก็อาจจะต้องสังเกตตัวเองเนาะว่าถ้ามันเกิดบวมแดง
ไม่รู้จะทำยังไง
เริ่มบวม
หรือรู้สึกบวมขึ้นมาก็รีบรีบไปหาหมอ
อืม ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเคลียร์ปัญหาตั้งแต่แรกก็ไปเอาออกก็ได้มันก็ แล้วแต่เนาะอืมแต่ก็ก็เคยเจอเหมือนกันนะคนไข้บางคนที่เขาแบบว่าไม่ได้เอาออกแต่เขาแล้วเขาก็รู้สึกอยู่ดีสบายดีก็เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยอืมในในทางกลับกันก็เจอ
อืม อ่าอ่า
คนที่มันติดเชื้อ <laughs> บ่อยๆเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าถ้าใครรู้สึกว่าเออเลิกดียามดีแล้วอะไรเงี้ยก็อยากเอาออกก็ไปออกเถอะมันก็ไม่ได้มีตรงนั้นไม่ได้มีอวัยวะอะไรสำคัญอะไรเงี้ยผ่าไปมันก็แค่เป็นเรื่องแผลเฉยๆเงี้ยมันไม่ได้มี อ่าเส้นประสงค์ประสาทอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นเอาเอาออกก็ได้อยู่
อืมอืมอืม ซึ่งก็คือถ้าคุณเป็นคนติดเชื้อง่ายแล้วมีเคสสักแบบสักรอบสองรอบก็แบบเออลองพิจารณาผ่าดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมถ้าถ้าติดเชื้อไปเราก็คงอาจจะเริ่มพิจารณาแล้วมันคงไม่ไหวแล้วมันเจ็บ
จะได้ไม่ต้องมาทรมานอีก
คงได้ผ่าแล้วแหละตอนนั้นอืม
โอเค
อ๋อ <laughs> อ๋อส่วนใหญ่ถ้าไปว่า
คงมันคงไม่ไหวเหมือนกัน
ว่าบวมหมอก็จะผ่าให้เลยใช่ไหมถ้ามันเริ่มบวม
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามันเคยเป็นอยู่ทีนึงแล้วโอกาสเป็นอีกรอบมันก็เยอะแหละอืม
พอสมควร อ่า
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม ได้ครับ
บาย
ครับ
สวัสดีครับ